เซ็ตยังไต่เส้น หนึ่งพันหกร้อย จุด เก็งกนง.ลดอัตราดอกเบี้ย กลุ่มพลังงานทดแทนยังคงผันผวนตามกระแสข่าว ทองคำถูกกดดันจาก Non-Farm Payrolls ปรับตัวดีขึ้น สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะ ประจำวันจันทร์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาจนถึงเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีค่ะ ในวันนี้นะคะท่านผู้ชมอยู่กับดิฉันณัฐวรินทร์ทองประเสริฐ คุณชอโชติวงศ์เพชรไพศิษฐ์กรรมการผู้จัดการบริษัท ไอ อาร์ เอส จำกัด และคุณณัฐพงษ์หิรัญยศิริ กรรมการผู้จัดการบริษัทในเครือ เอ็ม ที เอส Go แม่ทองสุขนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะปัจจัยที่ต้องติดตามนะคะก็คือการประชุมกนง.นะคะว่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยหรือไม่นะคะ คาดว่าถ้ามีการลดอัตราดอกเบี้ยก็จะเป็นผลบวกต่อตลาดหุ้นไทยของเราค่ะ ในช่วงนี้เราจะมาติดตามแนวโน้มตลาดหุ้นไทยนะคะกับคุณชอโชติวงศ์เพชรไพศิษฐ์กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณชอคะ
ครับสวัสดีครับคุณหญิงครับสวัสดีครับ
สำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะไต่เส้น หนึ่งพันหกร้อย จุดเหนียวแน่นมากเลยนะคะคุณชอคะสัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะหลุดไปไหมคะ
คือสัปดาห์นี้เนี่ยครับมีโอกาสกันนะครับเพราะว่าเขาไต่เนี่ยชนอยู่หลายรอบแล้วนะครับเท่ากับว่าถ้าพูดในเชิงบวกนะครับหมายถึงว่าเขากำลังสะสมพลังเพื่อเตรียมตัวขึ้นนะครับพูดง่ายว่าไอ้แนวแนวที่เราเคยพูดไว้เสมอเนี่ยใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองสาม ทิศเนี่ยหนึ่งห้าแปดศูนย์เนี่ยตราบใดยังไม่หลุดเนี่ยโอกาสที่จะทะลุ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยมีความเป็นได้ยังมีความเป็นได้อยู่มากเลยครับ
ค่ะ
แต่ก็ตามนะครับก่อนจะมาดูกันเนี่ยนะครับว่าตลาดหุ้นไทยเป็นยังไงเนี่ยลองดูตลาดหุ้นต่างประเทศกันบ้างนะครับว่าตลาดหุ้นต่างประเทศตอนนี้เนี่ยเขาแกว่งตัวในทิศทางอย่างไรนะครับโดยทั่วไปนะครับถ้าพูดถึงเนี่ยในแง่ของตลาดหุ้นต่างประเทศแล้วเนี่ยดาวโจนส์เองเนี่ยจะว่าไปเนี่ยก็มีการขึ้นมาค่อนข้างจะมากและขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับและมาในช่วงสั้นๆเนี่ยสองสามอาทิตย์เนี่ยดาวโจนส์ค่อนข้างจะอยู่ภาวะที่ค่อนข้างที่จะทรงๆนะครับทรงๆหรือพูดง่ายว่าไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่หรือออกออกการ sideway นะครับแต่ก็ตามหลังที่เข้า sideway มาแล้วเนี่ยในช่วง มาผ่านมาเนี่ยวันนี้เริ่มมีอาการดีขึ้นในแง่ที่ว่าดาวโจนส์เนี่ยเริ่มมีการปรับตัวสูงขึ้นหรือสร้างยอดสูงใหม่นะครับซึ่งการยอดสร้างยอดสูงใหม่ดาวโจนส์เนี่ยจะมีผลดีต่อตลาดบ้านเราเช่นเดียวกันนะครับทำให้มีโอกาสที่ตลาดบ้านเราเนี่ยมีโอกาสจะปรับขึ้นคล้ายๆดาวโจนส์ได้เหมือนกันนะครับ ยังก็ตามเดี๋ยวรอดูนิดนึงนะครับยังตลาดยังไม่ขึ้นมาว่าดัชนีล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงนะครับว่าวันนี้จริงๆเนี่ยผลจากดาวโจนส์ที่ปรับขึ้นมาบ้างนิดหน่อยเนี่ยในช่วงของ ช่วงของวันหยุดที่ผ่านมาครับวันเสาร์เนี่ยนะครับบ้านเราและเอเชียเนี่ย มีทิศทางอย่างไรกันบ้างนะครับ แต่ก่อนที่กราฟิกจะขึ้นมานะครับก็พูดเผื่อไปเลยนะครับอ๋อขึ้นมานะครับแล้วมาดูนิดหนึ่งนะครับดาวโจนส์เนี่ยจะเห็นนะครับว่า บวกไม่มากนะครับบวกนิดหน่อยนะครับจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ของฝั่งเยอรมันเนี่ยบวกเยอะนะฮะ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาดูทางฝั่งเอเชียนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างวันนี้นะครับจีนเนี่ยบวกค่อนข้างจะเยอะนะฮะเปอร์เซ็นต์สูงเลย สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฮั่งเส็งก็คล้ายๆจีนนะครับก็คือบวกมา จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ แต่บ้านเราเนี่ยนะครับลบเล็กน้อยนะครับลบกัน จุดศูนย์หนึ่ง นะครับมาดูฝั่งอินโดอินโดเองเนี่ยลบไป จุดแปดศูนย์ นะครับแต่ว่าไปอินโดเนี่ยลบคล้ายๆกับฟิลิปปินส์ที่เคยลบไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยตัวฟิลิปปินส์เองเนี่ยณวันนี้เขาปิดตลาดนะครับวันนี้ไม่มีนะครับปิดตลาดส่วนญี่ปุ่นเนี่ยวันนี้บวก จุดศูนย์หนึ่ง นะครับอันนี้คือปิดตลาดเมื่อวันก่อนนะครับตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับ คราวนี้มาดูกราฟกันแล้วนะครับว่าถ้าดูในแง่กราฟจะเห็นลักษณะของการแกว่งตัวชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับว่ามันลักษณะของกราฟเนี่ย ลักษณะจะโจนที่บอกนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นค่อนข้างจะชันมากตั้งแต่ปลายเดือนตุลาต้นพฤศจิกานะครับ พอขึ้นมาชันมากปั๊บท้ายที่สุดเนี่ยดาวโจนส์ก็เลยออกการที่ทรงๆแล้วก็ทรงๆอยู่นานเลยครับจนกระทั่งมีอาการที่เริ่ม ขึ้นมาแบบนี้นะครับในช่วงสั้นที่ผ่านมานะครับช่วงสั้นที่ผ่านมาขึ้นการนี้ปั๊บแล้วท้ายสุดเนี่ยณวัน จริงณวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยไอตัวของอินโดเนี่ยมีการขึ้นตามดาวโจนส์นะครับแต่มาวันนี้เนี่ยปรากฏว่าอินโดเองมีการปรับตัวลงค่อนข้างจะมากสมควรเลยนะครับแต่ก็ตามถึงปรับตัวลงแรงก็ตามนะครับแต่ก็ยังคงสภาพขาขึ้นอยู่นะครับเพราะว่าสภาวะของสัญญาณเทคนิคของเป็น Golden Cross เนี่ยนะครับเส้นค่าเฉลี่ยสีฟ้าตัดเหนือสีแดงอยู่ยังเป็น Golden Cross อยู่เนี่ยยังคงมีโอกาสเหมือนกันที่ว่าแค่ปรับชั่วคราวนะครับส่วนฟิลิปปินส์อย่างที่บอกนะครับว่าท้ายสุดเนี่ยฟิลิปปินส์เนี่ยวันนี้เขาตลาดเขาปิดนะครับแต่ตลาดฟิลิปปินส์เนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเขาลงมาหาไอ้แนวเส้นสีแดงข้างล่างนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูต่อว่าเขาจะมีการดีดกลับหรือเปล่าส่วนตลาดบ้านเราเนี่ยนะครับในแง่ของการดูคือว่ายังคงสภาพขาขึ้นได้ดีอยู่นะครับจะเห็นเป็น Golden Cross อยู่แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมีภาวะของการดีดกลับนะครับตั้งแต่ วันพฤหัสที่เราที่เราทำการอยู่นะครับดีดกลับแล้ววันนี้เนี่ยถึงแม้จะลบก็ลบเล็กน้อยนะครับโอกาสที่จะ ทรงๆหรือขึ้นยังเป็นไปได้อยู่นะครับแต่ดูภาพถัดมานะครับ ภาพถัดมาจะให้ท่านเห็นลักษณะของกรอบการวิ่งนิดหนึ่งครับ กรอบการวิ่งของเส้นเด็กเนี่ยจะมีกรอบจากการที่ตีเส้นแนวโน้มไว้นะครับว่ากรอบการวิ่งด้านบนเนี่ยนะครับมันจะจะเป็นเป็นขั้นนี้ฮะตามขั้นอย่างนี้นะครับนี่จะเป็นภาพคล้ายๆกับวันศุกร์ที่ผมมาพูดครั้งที่แล้วนะครับก็คือว่าศุกร์ที่แล้วก็บอกว่ากรอบด้านบนเนี่ยนะครับก็คือกรอบประมาณสักหนึ่งหกศูนย์หกเป็นกรอบแรกนะครับถัดมาก็คือแถวแถว หนึ่งหกสามศูนย์ หนึ่งหกสี่ศูนย์นะครับถัดมาก็คือหนึ่งหกห้าศูนย์ หนึ่งหกหกศูนย์นะครับเป็นศาสตร์ของการขึ้นทีละขั้นอย่างแรกสุดเนี่ยเขาต้องขึ้นพ้น หนึ่งพันหกร้อย ก็ได้ก่อน หนึ่งพันหกร้อย เสร็จก็มาแถวหนึ่งหกศูนย์หกนะครับแล้วค่อยขึ้นตามลำดับส่วนในกรอบล่างที่เป็นแนวสำคัญคือตรงนี้ครับจุดนี้เห็นว่าเส้นนี้เป็นเส้นแนวสำคัญนะครับว่าเส้นนี้ เป็นเส้นแนวโน้มที่ไม่น่าจะหลุดลงมาถ้าหลุดลงมาแล้วจะแย่เส้นนี้เนี่ยจะอยู่ใกล้เคียงกับตำแหน่งค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าวันพอดีซึ่งอยู่ตกประมาณ หนึ่งห้าแปดศูนย์ บวกลบพอดีตรงนี้เลยครับถ้าหลุดมาตรงนี้จะเป็นการที่หลุดแนวโน้มที่ หลุดค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าด้วยและก็หลุดแนวโน้มใหญ่ของการที่ขึ้นต่อเนื่องกันมาเป็นเดือนตรงนี้นะครับก็จะไม่ค่อยดีละพูดง่ายๆว่าถ้าดีเนี่ยอย่าให้หลุดหนึ่งห้าแปดศูนย์เลยจะดีที่สุดนะครับถึงยังไม่พ้นหกก็ตามนะครับ ดูภาพถัดมาครับภาพถัดมาเรามาดูต่อนะครับว่าในแง่ของการดูเนี่ยตอนนี้เป็นพวกของกลุ่ม สังเกตนะหุ้นในหุ้นนี้คือหุ้นของกลุ่มพลังงานทดแทนนะครับหรือพลังงานทางเลือกหลายนะครับผมเอาทุกนี้มาจับเปรียบเทียบกับกลุ่มพลังงานไว้พบว่าถ้าเปรียบเทียบไปหุ้นกลุ่มพลังงานทดแทนแล้วกับกลุ่มพลังงานทั้งหมดเนี่ย หุ้นในกลุ่มพลังงานทดแทนเนี่ยเห็นไหมฮะมันเป็นเส้นชี้ขึ้นตลอดหรือพูดง่ายๆมันวิ่งอัตราที่เก่งกว่ากลุ่มพลังงานนะครับหุ้นพลังงานทดแทนเนี่ยเขาจะเด่นเลยนะครับพอมาเปรียบเทียบในแง่ของหุ้นกลุ่มพลังงานกับตัวเส้นเด็กเองก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าเดียวกันนี่คือว่ามีสถานการณ์ที่ว่าแนวโน้ม หลายเดือนที่ผ่านมาวิ่งค่อนข้างจะเร็วกว่าเซ็ตนะครับแต่เรามาดูตรงติ่งเล็กตรงนี้เล็กๆตรงนี้เห็นนะเนี้ยตรงนี้ มันมีการปรับตัวลงมาเพราะสาเหตุของกระแสข่าวที่มีข่าวข่าวทางลบเกี่ยวกับผู้ถือหุ้นเป็นเกี่ยวกับเจ้าของบริษัทและพลังงานสัตว์ซึ่งแล้วมีผลลบต่อหุ้นทั้งกลุ่มเลยแต่ก็ตามนะครับ หลังที่ตกมารุนแรงเนี่ยมาวันสองวันนี้เริ่มมีสัญญาณที่เริ่มโค้งขึ้นหรือเริ่มดีขึ้นหรือเริ่มทรงตัวได้นะครับตอนนี้ก็ต้องดูต่อไปว่าผลกระทบจากกระแสข่าวจะมีผลกระทบต่อเนื่องอย่างไรแต่ในเชิงกราฟเนี่ยว่าสถานการณ์ในแง่ของกราฟเนี่ยเหมือนดูว่าจะทรงตัวได้เริ่มเริ่มวกกลับนะครับหรือเริ่มดีกลับแล้วนะครับในหุ้นกลุ่มพลังงานทดแทนนะครับ มาดูภาพถัดมานะครับ ภาพถัดมาเนี่ยเรามาดูในแง่ของกลุ่มอุตสาหกรรมบ้างนะครับ ว่ากลุ่มที่น่าสนใจมีอะไรบ้างนะครับ กลุ่มเด่นๆก็ยังกลุ่มเดิมอยู่นะครับ กลุ่มธนาคารนะฮะกลุ่มธนาคารเนี่ยสังเกตนะครับว่า ช่วงที่เซ็ตปรับตัวลงเนี่ยนะครับธนาคารเนี่ยปรับตัวลงคล้ายๆกันเลยครับ และท้ายที่สุดวันนี้ธนาคารดีดกลับนะครับ มันลงหาแนวรับที่พันแล้วเริ่มดีดกลับนะครับ วันนี้ธนาคารเริ่มมีอาการดีดกลับให้เห็นแล้วนะฮะชัดๆแล้วนะครับสำหรับกลุ่ม รับเหมานะครับรับเหมาเนี่ยตอนแรกเนี่ยการปรับตัวของสัปดาห์ที่แล้วไปแล้วเนี่ยปรับตัวคล้ายหุ้นธนาคารนะครับปรับตัวคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าปรับตัวออกแนวการค่อนข้างจะ sideway แต่พอวันนี้รับเหมาไม่ยอมขึ้นต่อครับรับเหมามีการปรับตัวลงนะครับเป็นการปรับตัวลงต่อครับยังไม่ดีดกลับนะครับต่างกับแบงค์ที่ปรับตัวลงแล้วดีดกลับแล้วนะครับดูภาพถัดมาครับ ภาพถัดมาเป็นสองกลุ่มนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับเพราะว่าขึ้นค่อนข้างจะแรงมากในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับกลุ่มแรกคือ ไอ ซี ที ครับ ไอ ซี เห็นฮะขึ้นค่อนข้างจะเร็วแรงชันมากในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับจนกระทั่งสัญญาณที่บอกว่า overbought ค่า K เกิน แปดสิบ แล้วของ stochastic นะครับวันนี้ยังแรงต่อนะครับครึ่งวันนี้ขึ้นต่อไปอีกนะฮะกลุ่ม ไอ ซี ที นะครับเพราะว่ายัง overbought ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นในกลุ่ม ไอ ซี ที เองเนี่ยวันนี้ overbought ต่อเนื่องก็ระยะสั้นให้ระวังนิดนึงนะครับว่าอาจจะมีการปรับตัวช่วงสั้นนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ ส่วนกลุ่มของสื่อนะครับหรือ media เนี่ยหรือกลุ่มพวกสื่อเนี่ยลักษณะของ สัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเปิดมาปั๊บเนี่ยวันนี้มันมีการขึ้นต่อนะครับยังคงบวกอยู่แต่มีการปรับหรือแกว่งตัวระหว่างวันบ้างนะพูดง่ายๆว่ายังมีสายของการแกว่งตัวระหว่างบ้างทำให้มีการ ลงมาบ้างแล้วขึ้นไปสุดท้ายก็ยังปิดบวกอยู่ในครึ่งวันนะครับแต่ก็ตามก็มีอาการที่สื่อแล้วว่าจะมีเต็มตัวที่จะพักตัวช่วงสั้นหรือจะปรับตัวในที่สุดนะครับดูภาพถัดมาครับ ภาพถัดมาจะสรุปในแง่ของพวก น้ำมันนะครับราคาบาทเล็กน้อยนะครับแง่น้ำมันเนี่ยท่านเห็นนะครับกราฟมันเป็นสายของการเกิด dead cross นะครับเส้นค่า เฉลี่ยเนี่ยสีฟ้าตัดใต้สีแดงเป็น dead cross นะครับแล้วก็มีอาการที่วันนี้ก็ยังมีการที่ลงต่อนะครับสิ่งที่น่ากลัวของมันคืออย่าลงสร้าง กว่าจุดต่ำเดิมนะครับเพราะว่าถ้าลงต่ำกว่าจุดเดิมเนี่ยจะยังไม่ดีแต่ภาวะมันเห็นชัดแล้วเป็นขาลงคือขึ้นไปชนแนวต้านเมื่อไหร่ลงขึ้นต้านไหลลงนะครับแล้วน้ำมันเองเนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแนวโน้มหลักจะเป็นขาลงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นที่มีความเกี่ยวข้องน้ำมันหรือมีการแกว่งตัวคล้ายภาวะน้ำมันโลกเนี่ยต้องระวังนะครับยังขึ้นไม่ไม่ง่ายหรอกครับหุ้นน้ำมันนะครับสุดท้ายนะครับมาเป็นค่าเงินบาทค่าเงินบาทเองเมื่อเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับเห็นชัดเลยว่ามันเห็นไหมชี้ขึ้นไปเรื่อยคืออ่อนค่าครับอ่อนค่าและในท้ายที่สุดเนี่ยมันสร้างตัวเป็นรูปเสาธงนะฮะแล้วรูปผืนธงสุดท้ายทะลุผืนธงแล้วขึ้นไปปั๊บมันบอกเลยครับว่าเป้าการขึ้นของการอ่อนตัวมีโอกาสขึ้นเท่ากับสูงเสาธงนะครับพูดง่ายว่าเป้าล่าสุดเนี่ยมันมีโอกาสพยากรณ์ว่าอ่อนอาจจะมีการอ่อนตัวไปถึง สามสิบสามจุดสามเจ็ด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งสำหรับค่าเงินบาทนะครับ
สำคัญที่คุณชอได้ให้ไว้ก็คือ หนึ่งห้าแปดศูนย์ บวกลบนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่า
เซ็ตยาดิษยาหลุดลงมาแนวนี้สำคัญห้ามหลุดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
สำหรับสัปดาห์นี้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้อีกใช่ไหม
ครับยังมีโอกาสที่จะไปทดสอบ หนึ่งพันหกร้อย ครับตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะส่งตัวเหนือ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย ได้ไหมเรามาดูกันต่อนะครับ
ค่ะ และกลุ่มที่เก่งกว่าตลาดในวันนี้ก็เป็นธนาคารรับเหมา ไอ ซี ที แล้วก็กลุ่มมีเดียนั่นเองสี่กลุ่มด้วยกันนะคะ
ใช่ครับ สี่กลุ่มด้วยกันนะครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณชอบมากเลยค่ะ และในช่วงนี้นะคะ เรามาต่อกันที่ตลาดสินค้าการเกษตรล่วงหน้าหรือว่า เอเฟ นั่นเองนะคะ เป็นบทวิเคราะห์ยางค่ะ ประจำวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยบริษัท ดี เอส Future จำกัดนะคะ สำหรับเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะ ราคายางพาราตลาดล่วงหน้าทั้ง สาม ตลาดปรับตัวขึ้นนะคะ แต่ยังอยู่ในกรอบจำกัดค่ะ คาดว่าเป็นผลมาจากการเก็งกำไรระยะสั้น วันนี้นะคะ คาดว่าราคายังแกว่งตัวในกรอบแคบนะคะ รอทิศทางตลาดต่างประเทศให้พิจารณาแนวรับเป็นพิเศษค่ะ แนวต้านนะคะให้ไว้ที่ ห้าสิบหกบาทห้าสิบสตางค์และ ห้าสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ ส่วนแนวรับนะคะให้ไว้ที่ ห้าสิบสี่ บาทค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอเฟด ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง หก สาม เก้า แปด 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 นะคะ ในช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ ในช่วงต่อไปมาติดตามแนวโน้มตลาดทองคำกันค่ะ
เพราะเงินของคุณมีค่าจึงต้องวางแผนการลงทุน ซื้อ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ กับบลจกรุงไทย เพื่อหักลดหย่อนภาษีสูงสุด หนึ่ง ล้านบาท การันตีด้วยรางวัลบริษัทจัดการกองทุนที่ดีที่สุดของไทย สาม ปีซ้อน มีนโยบายการลงทุนที่หลากหลายให้เลือก ซื้อง่ายที่ธนาคารกรุงไทย ทางออนไลน์ เค แทม Smart Trade หรือผ่านบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ โทร ศูนย์ สอง หก แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนตัดสินใจลงทุน
เปลี่ยนชีวิตการซื้อขายทองคำแบบเดิมๆ สู่การลงทุนรูปแบบใหม่ที่ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุข
ที่นี่เราคือผู้เชี่ยวชาญการลงทุนทองคำครบวงจร ตัวจริง พร้อมให้บริการซื้อขายทองคำแท่งและ Gold Futures
ด้วยประสบการณ์ในธุรกิจซื้อขายทองคำมากว่า ห้าสิบ ปี คุณจึงมั่นใจได้ว่าที่ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุข คุณจะได้พบกับบริการที่ครบวงจร จากคนที่เข้าใจเรื่องทองคำอย่างแท้จริง
ขอเชิญทุกท่านมาร่วมงานมหกรรม เก้า ปีสายใยรักแห่งครอบครัว วันที่ หกถึงสิบสี่ ธันวาคมนี้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ณ อาคาร เจ็ด และ แปด ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีค่ะ
คุณเลือกชีวิตวัยเกษียณแบบไหน วันนี้สร้างตัว เพื่อสุขแบบพอตัววัยเกษียณ วันนี้ยอมเหนื่อย เพื่อชีวิตอิสระวัยเกษียณ วันนี้เต็มที่กับงาน เพื่อสุขกับครอบครัววัยเกษียณ เติมเต็มความสุขทุกขณะกับ บี แอล เอ พร้อมเกษียณ มั่นใจรับบำนาญสูงสุด ยี่สิบหก ปี ซื้อง่ายเป็นยูนิต ครั้งละกี่ยูนิตก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ ยิ่งซื้อเร็วยิ่งคุ้ม เริ่มเลยวันนี้ กรุงเทพประกันชีวิต
ลูกค้า True Card บินกลับไทย มีรถกอล์ฟมารับที่สนามบินสุวรรณภูมิ ลูกค้า True Black Card ฟรี หนึ่ง ครั้งต่อเดือน ลูกค้า True Card ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ห้าแปด พิเศษเฉพาะคุณกับ True เท่านั้น จะบินแต่ละทีต้องพร้อมนะครับ สัมภาระพาสปอร์ตและ True Card ลูกค้า True Card รับฟรีเครื่องดื่มหรือเมนูแบบเซ็ตถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ เดินทางอย่าลืมบัตร True Card นะครับ
กลับมาพบกันในช่วง Go Today นะคะคุณชอคะสำหรับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตัวเลขการจ้างงานสหรัฐออกมาดีค่อนข้างมากเลยนะคะทำให้กดดันราคาทองคำค่ะในช่วงนี้เราไปติดตามแนวโน้มตลาดทองคำของสัปดาห์นี้กันนะคะกับคุณหมอกฤชรัตน์ หิรัญยศิริจาก เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุขค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับน้องหญิงอาจารย์ชอบครับท่านผู้ชม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับสัปดาห์นี้นะคะมีปัจจัยอะไรที่ต้องติดตามบ้างคะคุณหมอคะ
ปัจจัยโดยภาพรวมก็คงจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจโดยทั่วไป
ค่ะ
ก็ยังอยู่ในแนวโน้มที่ตัวเลขเศรษฐกิจจะดีขึ้นนะครับหลังจากที่วันศุกร์เนี่ยตัวเลขการจ้างงานออกมาดีมากในเชิงของนอกภาคการเกษตร
ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นถึง เจ็ดหมื่น กว่าตำแหน่งกดดันทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
แล้วก็กดดันราคาทองคำให้หลุด หนึ่งพันสองร้อย มาอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามเนี่ยจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วราคาทองคำเนี่ยตอบสนองต่อข่าวไม่มากนัก
ค่ะ
นะครับถ้าในสมัยก่อนถ้ามีข่าวแบบนี้เนี่ยโอกาสที่จะตกไป ยี่สิบสามสิบ เหรียญเนี่ยมีสูงมากนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ปรากฏว่าตกลงมาเพียง สิบห้า เหรียญแล้วก็เด้งกลับขึ้นมาได้พอสมควรเลย สิ่งที่นักลงทุนตอนนี้ที่จะต้องจับตาก็คือการที่ราคาทองจะสามารถยืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ได้หรือไม่ในระยะหนึ่งสัปดาห์ นะครับเพราะว่าบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า จะถือว่าเป็นแนวรับสำคัญนะฮะถ้าหลุดตรงนี้ลงไปเนี่ยโอกาสที่จะกลับไปสู่แนวโน้มขาลงในระยะยาวๆเลยก็จะมีสูงครับ
ค่ะ
งั้นเรามาดูกราฟในระยะสั้นๆก็จะเห็นได้ว่ากราฟที่ เอ็ม ที เอส Gold เราเตรียมไว้ให้จะเห็นความผันผวนแต่ว่าเป็นการแกว่งในกรอบแคบระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้า เหรียญแกว่งอยู่ในกรอบแบบนี้ แต่สิ่งที่เริ่ม แกว่งขึ้นมากก็คือเงินบาท
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าดอลลาร์แข็งเงินบาทไปแล้วนะครับฉะนั้นจะเห็นได้ว่าทองถึงแม้จะตกแต่ว่าทองไทยไม่ค่อยตกหรือ อาจจะขึ้นนิดๆหนึ่งด้วยซ้ำครับเพราะว่าเงินบาทจากระดับ สามสิบสองจุดเก้าศูนย์ เมื่อ วันพฤหัสศุกร์ตอนนี้เป็น สามสิบสามจุดหนึ่งศูนย์ แล้วนะครับ ขึ้นมาประมาณ สิบห้าถึงสิบหก สตางค์ และตัวนี้ก็เป็นตัวดึงค่าเงินบาทหรือราคาทองคำของไทยทำให้ยังยืนอยู่บริเวณ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ โดยประมาณได้นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้น การลงทุนในตอนนี้ก็บอกว่าเล่นสั้นเข้าออกเร็วลงซื้อขึ้นขายยังเป็นกฎระเบียบที่ดีและสามารถทำกำไรได้ทุกวันสำหรับนักลงทุนในทองคำครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับทองคำในระยะนี้นะคะ กลยุทธ์ที่สำคัญก็คือเล่นสั้นเข้าออกเร็วนะคะ สามารถทำกำไรทุกวันอย่างที่คุณหมอได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่นะคะคุณชอคะถ้าท่านผู้ชมนะคะมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดในเรื่องของทองคำสามารถเข้าไปได้ที่
ครับใช่ครับ
MTS Gold แม่ทองสุขนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด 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 ค่ะ ในช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงต่อไปค่ะคุณชอมีวิธีการแนะนำหุ้นดีๆมาฝากกับท่านผู้ชมกันนะคะสักครู่เดียวค่ะ
ครับ
เพราะเงินของคุณมีค่าจึงต้องวางแผนการลงทุน ซื้อ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ กับบลจ.กรุงไทย เพื่อหักลดหย่อนภาษีสูงสุด หนึ่ง ล้านบาท การันตีด้วยรางวัลบริษัทจัดการกองทุนที่ดีที่สุดของไทย สาม ปีซ้อน มีนโยบายการลงทุนที่หลากหลายให้เลือก ซื้อง่ายที่ธนาคารกรุงไทย ทางออนไลน์ เค แทม Smart Trade หรือผ่านบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ โทร ศูนย์ สอง หก แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนตัดสินใจลงทุน
ผมทำธุรกิจหนังสือมาค่อนชีวิต สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือธุรกิจของเราได้ช่วยสร้างโอกาส และเพิ่มพูนปัญญาให้กับคนในสังคม โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสน้อย มีเวลาน้อย ได้อ่านหนังสือดีๆ มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงนัก สามารถเป็นเจ้าของได้โดยง่าย เพราะไพลินมีจุดจำหน่ายหนังสือที่เน้นเข้าหาลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความสุขของสังคมไทยด้วยการอ่านหนังสือกันเถอะครับ
บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัด มหาชน ไพลิน อ่านง่าย ใกล้คุณ
ทำยังไงถึงจะได้แชมป์ผมยังมีเคล็ดลับพิเศษ ออปติมัมไฮโปรสีสวย ผิวดีโครงสร้างใหญ่ โอเคเลย
ถ้าปลาคาร์ฟต้องออปติมัมไฮโปร
ผ่านทุกโค้งอย่างมั่นใจ ด้วยช่วงล่าง Z-Type Multi-Link มาตรฐาน Brit Dynamic เอ็ม จี ซิกซ์ ยนตกรรมสายพันธุ์อังกฤษ
True You Coffee Parade สุขหอมกรุ่นทั้งเมือง ลูกค้า True Vision True Online และ True Move H สุขชิวๆที่ Dioro True Black Card ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้า True ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ True You Coffee Parade สุขหอมกรุ่นทั้งเมือง ลูกค้า True Vision True Online และ True Move H อร่อยที่บ้านไร่กาแฟ True Black Card ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้า True ลด สิบ บาท ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ อยากส่งของให้ใคร True Black Card ส่งให้ Personal Assistant เลขาส่วนตัว พร้อมบริการ Messenger ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลสำหรับลูกค้า True Black Card เท่านั้น รถเสีย True Black Card ช่วยได้ Personal Assistant เลขาส่วนตัวพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินสำหรับลูกค้า True Black Card เท่านั้น
กลับมาพบกันในช่วงนี้นะคะ คุณชอนั้นมีกิจกรรมดีๆมาฝากกับนักลงทุนนะคะ เป็นงานอบรมในวันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคมนี้นะคะ
ใช่ครับรอบนี้เป็นเรียกว่าเป็นจังหวะดีมากเลยนะครับที่ทางผมและคุณสุเชษฐ์เนี่ยได้มีโอกาสมาพบกับแฟนๆรายการนะครับเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเราจะสอนคนละครึ่งวันนะครับคุณก็ว่าใช้เวลาเต็มหนึ่งวันเลยครับเพื่อจะ
ค่ะ
มาพูดให้ท่านฟังว่าเราจะใช้วิธียังไงในการจะหาหุ้นหรือดูหุ้นอย่างง่ายๆนะครับทั้งในแง่การดูงบการเงินผลประกอบการดูเศรษฐกิจโดยรวมและการดูกราฟนะครับพูดง่ายๆว่าพยายามจะหาหลักง่ายๆที่ให้ท่านเข้าใจภายในหนึ่งวันและให้ท่านเข้าใจเสร็จเอาไปใช้ในการหาหุ้นเด่นๆได้แล้วเราก็ยกตัวอย่างให้ดูว่าหุ้นอะไรที่ตรงตามเงื่อนไขที่ ควรจะเป็นในแง่ของปีนี้ถ้าซื้อแล้วปีนี้แล้วกำไรควรจะได้กำไรในปีหน้าหรือหุ้นไหนจะซื้อแล้วถือดีตัวไหนจะซื้อเพื่อถือลงทุนระยะสั้นหรือกลยุทธ์ในการที่จะเข้าจะออกแบบสั้นเนี่ยถ้าใช้กราฟเนี่ยดูยังไงนะครับพูดง่ายๆว่าจะเป็นการผสมผสานระหว่างการใช้พื้นฐานแล้วก็เทคนิค มาอยู่ด้วยกันเลยนะครับเราก็พยายามจะหาตัวอย่างดีๆมาให้ท่านดูให้ท่านเข้าใจง่ายๆด้วยนะครับสถานที่เนี่ยอยู่ที่อสมทนะครับตรงที่ถนนพระรามเก้าตัดตรงรัชดาใกล้ๆสี่แยกอสมทนะครับเดินทางสะดวกท่านก็ไปรถไฟฟ้าได้เลยนะครับ เราเริ่มงานเช้านะครับเริ่มแต่เก้าโมงเช้าแล้วก็เลิกประมาณห้าโมงเย็นแต่ลงทะเบียนเร็วหน่อยประมาณแปดโมงครึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ติดต่อนะฮะตามหน้าจอเลยเบอร์โทรศัพท์นะครับถ้าท่านสนใจจะมาเรียนกับผมสุเชษฐ์เนี่ยศูนย์ สอง หก ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ ถึง หนึ่งนะครับแต่ต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่าที่นั่งเนี่ยก็คือก็ค่อนข้างจะแน่นแล้วนะครับก็คือท่านช้าเนี่ยอาจจะเต็มนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้เต็มแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจหรือว่าแฟนๆของรายการรู้ก่อนรวยกว่าก็สามารถเข้าไป
ใช่ครับ
ฟังการอบรมนี้ได้รองค่ะ
หรือท่านท่านใดที่มีลูกมีหลานและอยากให้ลูกหลานช่วยดูหุ้นนะครับแล้วก็ให้ท่านมาเข้าเรียนคอร์สนี้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะรับ รองว่างานนี้นะคะไม่อธิบายให้จากยากๆกลายเป็นง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะและสามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ได้จริงเลยค่ะต้องขอขอบคุณคุณชอมากเลยนะคะวันนี้ค่ะ
ใช่ครับ ครับ
หมดเวลาของรายการรู้ก่อนรวยกว่าแล้วนะคะพบกันอีกครั้งค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะเวลา สิบสามนาฬิกาจนถึงเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีค่ะ โชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่านนะคะเราสองคนพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ